สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2568 นะคะ ขณะนี้ประเทศไทยเวลา 9:55 น.วันนี้ เรา จะมา บันทึกเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ บุคคลที่เป็นเจ้าของคงจะรู้สึกสะเทือนใจมากๆ และแน่นอน ว่ามันต้องมีเหตุและมีผลแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้น กล่าวถึงสมาชิกที่ประเทศเยอรมัน สมาชิกคนนี้ได้นำของชิ้นหนึ่งมา ระดับเลเวลความดื้อนี่ก็สูสี สูสีนี่คือ ภาษาทางโลกจะเรียกว่าอะไรดีเอ่ย ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจ ของกล่องเนี้ย ดูจากฝุ่น เอาตรงๆ ก็ยังไม่ได้อยากที่จะเช็ดเลย ไม่รู้เป็นอะไร แต่ก็ช่างมันละไว้ในฐานที่เข้าใจ สมาชิกที่ประเทศเยอรมันส่งมาให้นานมากๆ เพื่อที่จะทำพิธีกรรม ของหลายๆชิ้นนะ ที่ สมาชิกคนนี้ส่งมาแต่ กว่าจะได้ทำพิธีกรรมก็นานแสนนาน ต้องใช้คำว่านานแสนนานนะเมื่อถึงสัญญานะคะ ของชิ้นนี้ก็ ด้วยความสัตย์จริงเราไม่เคยเปิดเลย ไม่เคยเปิด ดูจากสภาวะฝุ่น แล้ววันนี้ ก็มี เหตุที่จะต้องทำให้ได้หยิบของเซตเนี้ยขึ้นมา และก็ เป็นตัวกำหนด กฎ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ ณเมื่อถึงสัญญาจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนเดียวที่จะสื่อสารกับเราได้ในรูปแบบของ สตอรี่เรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญคนหนึ่ง บนฝาหน้ากล่องนี้ เขียนไว้ว่า พระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ ชมรมอนุรักษ์ พระบรมธาตุล้านนา ซึ่ง ครั้งแรกของการเปิดกล่อง ของหลายๆชิ้น ของหลายๆสิ่ง และของหลายๆอย่าง บางครั้งแต่ละสถานที่ ก็มีจุดในการเชื่อมต่อพลังงาน และสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุอะไรใดๆได้หลายสิ่งขึ้นอยู่กับ บุคคลที่เชื่อมต่อนั้นต้องการสิ่งใด แต่ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีบุคคลที่หลายรูปแบบตรงนี้ต้องคัดแยกออกไป ของทุกสิ่งเนี้ย สมาชิกของเราต้องการที่จะ นำมาเพื่อ ในความคิดเรา และในความคิดของสมาชิกเรา ใช้เพื่อคำว่าหนุน เพื่อที่จะชู เพื่อที่จะเชื่อม จากยุค 4 ไปยุค 5 นี่ก็ เป็นจิตเจตนาของสมาชิกเรา ซึ่ง เรื่องนี้ต้องถามสมาชิกเราว่ามันยากแค่ไหนกับการที่จะสื่อสารกับเรา เรื่องของ Gen 4 มันยากมาก หลายครั้งที่ผู้หญิงคนนี้ถูกเราดุ เป็นการดุแบบ ไม่มีเหตุและไม่มีผล ในกรณีที่ ไม่ต้องการที่จะรับข้อมูล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้อง ขอบคุณ ในคุณงามความดี ที่ผู้หญิงคนนี้ มีจิตเจตนาที่ดีมากๆ สำหรับมนุษยชาติ หลายๆครั้ง คนที่เขา ประพฤติดีจริงๆ มันเกิด จากจิตใต้สำนึกจริงๆ เขาไม่เคยต้องการที่จะ แสดงตัวตน ไม่เคยที่จะเสนอหน้า ไม่เคยที่จะ อยากให้ใครทราบว่าฉันคือใคร ฉันทำอะไร ใครเข้าใกล้หรือล้ำเส้นมากผลักออกหมดเลย ซึ่งถามว่า บุคคลแบบเนี้ย มีอยู่จริงเหรอ มีสิ <chuckles> มีเยอะ และคนเหมือนกันเท่านั้นแหละ ถึงจะดึงดูดกันและกันเข้ามาได้ ต้องใช้คำว่าเฉพาะกิจ เฉพาะเรื่อง เฉพาะบางสิ่งนะคะ ก็ อย่างที่เราเคยแจ้งเพื่อทราบว่าบุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญ ที่เป็นเพียงแค่ฆราวาสก็พอ ในการที่จะเชื่อมต่อหรือในการชูบุคคลนั้น ชาติพงศ์พันธุ์เผ่าพงศ์พันธุ์ทางจิตวิญญาณของเขาก็สำคัญนะคะ ทุกคนทุกมนุษย์ทุกคนน่ะ ทุกจิตวิญญาณเนี่ย การหมุนรอบเวียนว่ายตายเกิดนั้นแตกต่างกัน บางคนได้เกิด บางคนไม่ได้เกิด บางคนได้เกิดเป็นหมูหมากาไก่ บางคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์หลายภพหลายชาติ ซึ่งในหลักธรรมคำสอนอะไรใดๆ เราจะบอกว่า เรื่องละเอียดนะ ละเอียดมาก มากจนต้องให้ผู้ที่มีระดับคลื่นความถี่พลังงาน สูงและมีปัญญาที่ละเอียดเท่านั้นสนทนากัน บุคคลที่ มีระดับจิตที่หยาบก็จะมองเห็นอะไรที่มันหยาบแล้วมันก็ไม่สามารถที่เข้าใจ และเมื่อไม่เข้าใจก็อาจจะปรามาสแล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสม แต่ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเพิ่งเปิดได้ ในวันนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ ต้องใช้คำว่านาม ในนามของอะไรใดๆ เขาก็จะมีข้อมูลให้ ซึ่งตรงนี้ สมาชิกของเราเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก กับ การที่เขาจะส่งอะไรมาให้เราแต่ละชิ้น แล้วก็อยากจะบอกว่า วันนี้ เราอยากจะบอกให้เขารู้ว่า สิ่งที่เขาตั้งใจทำมาทั้งหมดอะ มันเพื่อมนุษยชาติจริงๆนะ ที่เขาพยายาม เขาจะถามตัวเองตลอดเวลาว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงต้องได้ไปอยู่จุดนั้น ทำไมเขาต้องได้ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมัน เขามาอยู่ตรงนี้ทำไม เขารู้สึกว่าตรงนี้ไม่ใช่ แต่เขาต้องทน เพราะมันมีเหตุแล้วมันก็มีผล ซึ่งเหตุและผลนี้เราเคยแจ้งเขาไปแล้ว เราเคยแจ้งแล้ว แล้วมันก็ถึงวันนี้จริงๆ วันนี้เป็นวันที่ 9 ซึ่ง ต้องก้าวกันต่อไป แล้วก็อยากจะบอกว่า จับมือกันให้แน่นๆนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไร อย่าปล่อยมือกันและกัน แล้วก็ต้องปฏิบัติภารกิจนี้ให้สำเร็จตามเป้าปณิธานที่กำหนด สู้ๆนะ โอเค บาย